โอ้ งามคัก งามคักพี่น้องพุ่นน่ะ ไปอีกแล้วมื้อนี้ก็ไปซอปช้อปปิ้งอีกแล้ว นะโอ้ย มองหันเป็น เป็นเนินเขาครึ่งหนึ่งในละบ้านข้อยอยู่อยู่ตรงข้ามตรงข้ามแม่น้ำนี่แหละ แม่น้ำแล้วมันก็เป็นไอ้เป็นเป็นสันเนาะแล้วก็เป็นถนนเนาะแล้วก็เป็นบ้านฉันเลยนะ เออ พี่น้องมันเป็นจั่งซี้ล่ะ แล้วแล้วฝั่งฝั่งขวามือนี่มันก็ ก็เลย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 ในเมืองมาแล้วล่ะ ในเมืองอีกอีกอีกตรงทางเข้าน่ะมันเป็นในเมืองเนาะอู้งามแต่บ้านหลังนี่แหม อืม นั่นแหละ มันก็จะเป็นห้างเป็น มันก็จะเป็นห้างแล้วก็จะเป็นแบบไอ้ธนาคารเป็นไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยมีทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเมืองเล็กพี่น้อง แต่แต่ตอนนี้ข้อยข้อยเริ่มถ่ายตอน ออกจากเมืองมาแล้วหั้นนะ อืม เราจะไปต่างเมืองนะพี่น้องเราก็ไปเรื่อยๆ อืม โอ้ เอาทาง ถ่ายทางนี้ก่อนบ่ได้งามงามเด้ยามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้ใบหญ้าสวยงาม ต้นไม้ อืม เรือนผู้อยู่ติดถนนนี่คืองามแท้น้อ อั่นพ่อใหญ่ว่า อั่น อั่น อยู่ในเมืองแล้วก็อยากอยู่ในป่า พออยู่ในป่าแล้วก็อยากมาอยู่ติดน้ำ พอติดน้ำแล้วก็อยากอยู่ในเมือง <laughs> ข้อยละงึดนำเจ้าว่าซั้น พ่อใหญ่ก็สิยอมข้อยอยู่เดะว่า โอ้ แม่ใหญ่อันนี้เนาะ มันบ่แม่นว่าความ ความอยากความบ่พอดีบ่แม่นจั่งซั้นเด้อค่ะพี่น้อง มันคิดเบิ่งคักคักนี่มันเป็นความแบบ มันเป็นนำอารมณ์เรา มัน โอ๊ย มันเป็นนำอะไรน้อ เป็นความคิดเราแบบว่า มันก็บ่ได้เปลี่ยนง่ายง่ายคือเมืองไทยเนาะ เออ ญ้อยยับยับยับไปโลดเนาะ อันนี้มันก็ โอ้โฮ เอกสารเจ้านี่มันยากเดะพี่น้อง เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลัง อืม มันบ่ได้ว่าคือบ้านเราย่างเข้าไป เออ ข้อยขอเปลี่ยนเอกสารมันบ่แม่นเลย มันต้อง นัดโน่นนัดนี่แล้วก็เปลี่ยน แล้วแต่ละขั้นตอนนี่เขาสิเปลี่ยนให้เรานี่มันต้องใช้เวลาหลายเดือนพี่น้อง เออ โอ๊ย ข้อยก็ยอม แต่ว่าข้อยก็ นั่นล่ะ ข้อยก็ว่า เออ แต่รอบนี้นะ ถ้าเกิดเราปรับปรุงบ้านเราเสร็จแล้วอะ ลองลองลองมองหาบ้านเนาะ ลองมองหา ลองลองมองแบบ เอ้ย ลอง plan เฉยๆยังไม่มองหาหรอก แต่ว่าก็มองแบบในแบบคิดไว้น่ะ ว่าเราจะชอบแบบไหนบ้านน่ะ เราแบบ จะเอาในป่าเหมือนเดิม แต่ว่าจะเอากึ่งป่ากึ่งแบบด้านหน้าติดถนนอะไรอย่างเงี้ย จะเอาแบบนี้แบบติดเลยอะ แต่ว่า บ้านส่วนมากน่ะเขาก็ไม่อยากจะติดถนนกันนะ เพิ่นว่าเราไม่เหมือนเมืองไทยในความคิดเธอว่าซั่นเนาะ ฉันน่ะอยากจะอยู่ ให้มันที่แบบส่วนตัวไอ้หลบมุมหน่อยไม่ไม่ไม่อยากให้ใครมาเห็นทรัพย์สินของฉันเพิ่นว่าจั่งเดะเออแม้แต่จะถ่ายบ้านนี่แกยังไม่อนุญาตให้เราถ่ายเลยพี่น้องเออเธอจะไม่โชว์อะไรฉันไม่ชอบแบบนั้นว่าซั่นเออๆอ่ะบ่โชว์ก็บ่โชว์อืมที่จะมาทัวร์บ้านเปิดบ้านมันไม่จำเป็นที่จะมาเปิดไอ้บ้านโชว์คนนะเพิ่นว่าเอออืมเจ้าสิไปอ้างหยังว่าซั่นสำหรับเคสข้อยเด้อพี่น้องไม่ได้ว่าถึงคนอื่นนะว่าตัวเองนะเออว่าไอ้ในชีวิตของตัวเองนะไม่ใช่ว่าคนอื่นคนอื่นอยากโชว์ก็เรื่องของเขาเนาะแต่แต่บ้านเราเนี่ยอย่าไปทำอันนี้ไอ้ความคิดเห็นส่วนตัวความคิดเห็นของแฟนเราเนาะว่าไม่ให้ทำเออนั่นแหละเราก็เออได้เมื่อเขาขอมาเราก็ไม่อยากอันนี้หรอกแล้วก็ถ่ายในส่วนที่เขาอนุญาตก็แบบตรงในป่าในอะไรเราก็ถ่ายไปตามหมาตามเหมืออะไรเราก็ถ่ายไปเนาะถ่ายหมาถ่ายแมวไปพี่น้องเอ้ยตามธรรมดาชีวิตข้อยนี่ล่ะอืมส่วนมากอะเราก็จะบ่มีคอนเทนต์อิหยังมากมายดอกพี่น้องเราก็จะถ่ายแบบแบบว่าชีวิตประจำวันฉันทำอะไรฉันทำกับหมาแมวอะไรเงี้ยพาหมาพาแมวไปโน่นไปนี่อะไรเงี้ยในหนึ่งวันของฉันนี่แหละที่ฉันแบบก็บ่แม่นว่าอยากดังอยากอะไรดอกเราก็ทำแบบว่าทำไปเรื่อยๆทำชีวิตประจำวันเราออกบ้านแต่ละก้าวเนี่ยฉันต้องทำคลิปอยู่แล้วพี่น้องเออทำคลิปแบบเป็นคนขี้เหงา <chuckles> คล้ายๆว่าแบบออกบ้านมันก็ต้องให้ได้เรื่องเราต้องทำคลิปไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็ได้ได้เงินด้วยเอาพูดง่ายๆเออทำคลิปไปก็ได้เงินด้วยก็ดีใจพี่น้องเอ้ยขอบคุณมากๆเด้อที่อยู่เป็นกำลังใจกันที่มาให้กำลังใจกันบางบางคนก็ตามไม่ทันหรอกเพราะว่าฉันลงวันหนึ่งนะฉันลง สามสี่ คลิปห้าคลิปฉันก็หว่านไปเลยแต่มันได้ผลนะพี่น้องจะบอกว่าการที่หว่านคลิปอะแล้วมันยอดวิวมันขึ้นทีหลังพี่น้องเออสำหรับข้อยเด้สำหรับผู้อื่นก็สิคือกันนั่นล่ะข้อยว่ามันก็ขึ้นมาทีหลังล่ะไม่ต้องกังวลมันเพราะว่าคนทั่วโลกฉันเชื่อในตัวฉันและฉันเชื่อในความแบบความรักของฉันที่จะลงคลิปน่ะนะพี่น้องเออหว่านลงไปแล้วทีนี้คลิปมันขึ้นทีหลังเงินมันก็ขึ้นด้วยพี่น้องเพราะว่าปีนี้ดีใจได้ได้รายได้สองสองรอบต่อปีนะพี่น้องมานั่นก็หมายถึงว่าเดือนครั้งแรกเนี่ยได้ประมาณเจ็ดเดือนและรอบนี้ห้าเดือนได้ทำได้อีกนะพี่น้องเออเป็นความภาคภูมิใจมากๆและจะจะขอบคุณสำหรับผู้ที่บริจาคมันได้นำเงินบริจาคนำพี่น้องเออได้กับคนที่บริจาคให้เราน่ะอืมช่วงนั้นเนี่ยแบบเกือบทุกคลิปนะประมาณ สองสาม เดือนนะคนบริจาคให้นะเนาะจะเป็นพวกฝรั่งด้วยแล้วก็เป็นคนไทยด้วยเนาะเออคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะเขาบริจาคให้ทีละห้าหกดอลลาร์อะไรเงี้ยทุกคลิปน่ะพี่น้องเออข้อยก็เลยได้ไจั่งซั้นมันก็เลย มันก็เลยไวอะ อืม ข้อยคิดว่าเดะ เออ เงินมันก็ขึ้นพุ่งๆ ข้อยก็ดีใจหลายพี่น้อง ก็มีกำลังใจในการทำเนาะ คนที่ชื่นชอบก็มี คนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เห็นเราลงบ่อยๆอย่างงี้ก็ขออนุญาตขอรบกวนเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือว่าเราไม่ต้องแสดงว่าเราชอบไม่ชอบเขา เราก็แค่กดเลื่อนผ่านนี่ก็กดไม่สนใจอะไรก็ได้ เออ แต่อย่ามาแบบมาด่ามาอะไรกัน ก็แค่ว่า เออ ไม่ต้องไอ้นี่มันก็ไม่ต้องดู ก็อย่าง อย่างเราอะ เออ ถึงจะกดซับให้เพื่อน แต่ว่าถ้ามันขึ้นมา ขึ้นมาตรงหน้าฟีดเรา ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบ โอ้ เราไม่ชอบ เราไม่อยากดูเขาเงี้ย เราก็กดเลื่อนผ่าน เราก็ไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นอะไร ก็ไม่ต้องดูก็แล้วไป เออ แต่เราก็ยังกดซับให้เขาเหมือนเดิมนะ เออ แต่เพียงแต่ว่า เออ เราไม่ชอบ เราไม่อยาก เราก็ไม่อยากดูคลิปนั้น เออ เราก็ไม่ต้องดูอะไรเงี้ย ง่ายๆพี่น้อง เออ นั่นแหละ สำหรับใครที่มาเราก็ไปนั่นแหละ แต่เราไม่ได้ซีเรียสหรอก เพราะว่า <laughs> คลิปหนึ่งเรามีหกเจ็ดคนเอง เรา เราไม่ได้ตามยากน่ะ เราเพราะว่าเราตื่นนอนตีสี่อยู่แล้ว ตื่นตีสี่นี้เราก็ไปหาคนสักเจ็ดคนแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้ว สว่างนี่ก็ครบคนแล้ว แล้วก็พอแล้วต่อวัน หกเจ็ดคนพอแล้วพี่น้อง เออ นี่แหละค่อย ง่ายๆ เราหาคนที่แบบพร้อมที่จะมาดูให้เรา และเราก็พร้อมที่จะไปดูให้เขา ดูทั้งโฆษณาให้เขาด้วยดิ ดูจบแล้วโฆษณาจบเราต้องไปหาคนที่แบบลงคลิปยาวๆเหมือนเรา ก็ใจแลกใจเนาะ เขามาหาเรา เราก็ไปหาเขา แล้วก็ดูคลิปให้เขา ดูโฆษณาให้เขาด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะได้มีกำลังใจ มันก็จะมีรายได้ แต่ถ้าเธอมาจบคลิปเฉยๆ ถ้ามันกดโฆษณาข้ามผ่าน เราก็ไม่มีรายได้ แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์นะพี่น้อง เออ